อืม ไส้กรอกสีชมพูของโปรดชาน แกเครียด
อืมรู้ใจตลอดเลยนะ แถมรู้ทันอีกอะว่าเครียด
ฟ้ารู้จักชานมาตั้งแต่จำความได้ เนี่ย เวลาชานทำมือแบบเนี้ย เขี่ยกันอย่างเงี้ยนะแปลว่าชานกำลังใช้ความคิด
อืม
แล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่คิดไม่ตกซะด้วย
โอ้โห ฟ้าให้ช่างสังเกตจังเรายังไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ฟ้าก็สังเกตทุกเรื่องที่เกี่ยวกับชาน่ะแหละ ชาน่ะกินผักได้ทุกอย่างยกเว้นถั่วงอก ไม่ชอบใส่เสื้อคอปกแข็งๆแล้วก็ไม่ชอบกางเกงที่มีกีบข้างหน้า แล้วก็ยังคำนวณความเร็วได้แบบไม่ต้องแตะเบรกเลยด้วย จริงๆยังมีอีกเยอะเลยแต่ว่า พูดวันนี้ก็คงพูดไม่หมดอ่ะ
ฟ้า ฟ้ารู้ตัวเปล่าว่าฟ้ารู้จักชาญอะมากกว่าตัวชาญเองอีกนะ ฟ้ากับลุงเฟื่องอะดูแลเรามาตลอดทุกเรื่องเลย ขอบคุณนะ
อืม จริงๆถ้าชาญไม่มีฟ้าชาญอยู่ไม่ได้หรอก
งั้นก็อยู่แบบนี้ไปเรื่อยเลยดิ
งั้น อยู่ด้วยกันแบบนี้จนกว่าจะตายจากกันไปเลยนะ
อืม เราสัญญา เราอะ อยากดูแลฟ้ากับลุงเฟื่องคืนบ้าง รอนะ
สัญญา
อืม
ชะตาชาตะ